หลายคนส่งข้อความมาถามอาจารย์นะครับว่าอาจารย์ขาตอนนี้หนักมากเหนื่อยมาก ปัญหาในชีวิตเยอะมากเหลือเกิน เมื่อไหร่ชีวิตจะดีขึ้น ก่อนที่อาจารย์จะตอบเราทุกคนอาจารย์อยากให้เราดูต้นไม้ต้นนี้ครับ ต้นไม้ต้นนี้มีอายุหลายสิบปี และหลายสิบปีที่ผ่านมามันไม่ได้ออกดอกทุกวัน และที่สำคัญมันจะออกดอกเฉพาะเวลาที่เหมาะสมเท่านั้น ฤดูกาลของมันเท่านั้น ชีวิตของเราทุกคนก็เหมือนกันครับ บางครั้งเราดิ้นรนอยากให้ชีวิตดีขึ้นเร็วๆทันที แต่จริงๆแล้วทุกอย่างมีเวลาของมัน ทุกอย่างมีเวลาที่เหมาะสม นอกเหนือจากนี้แล้วต้นไม้ต้นนี้เนี่ย นอกจากเขาจะยืนหยัดอยู่ตรงนี้แล้ว สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ปีที่ผ่านมา เขาได้เจอพายุ เจอลมฝน เจอแดด เจอลมมาโดยเสมอ เหมือนกับชีวิตของเราทุกคนครับ หลายๆ ครั้งเราอาจจะต้องเจอปัญหาที่เราไม่สามารถ จะเข้าใจได้เลยว่าชีวิตเราทำไมต้องเจอแบบนี้ แต่ท้ายสุดแล้วครับ สิ่งที่เราทำได้คือยืนหยัดมั่นคงในจุดยืนของเรา หลายครั้งที่ต้นไม้ต้นนี้ ต้องปล่อยใบทิ้ง ทิ้งใบเพื่ออะไรเพื่อการเติบโต เพราะฉะนั้นวันนี้เราทุกคนลองสำรวจตรวจสอบดูนะครับว่า อะไรบ้างในชีวิตที่เราควรจะทิ้งเพื่อการเติบโตของเรา เหมือนต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ที่ยืนหยัดมั่นคงและงอกงามครับ